เอาสักกี่ไลค์ดิ
เอาสักกี่ไลค์เดียวพี่เอา 2,000 ไลค์ก็พอแล้ว
เอา2,000 ไลค์แล้วกันนะถ้าอยากให้ทำอีก
2,000 ไลค์จัดมาทุกคนครับตอนนี้นะครับผู้ชมทั้งหมดของช่องเรานะครับเพิ่งกดตามไปเพียงแค่ 31.9% นะครับยังเหลืออีก 68.1% เลยนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่กดติดตามก็กดเป็นกำลังใจกับช่องBewPakornด้วยนะครับเพื่อไปถึง 200,000 sub กันไวๆนะครับทุกคนไปกันมาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense Rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกในราคาที่ถูกมากๆแล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยโอเคละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ Aekza Junior นะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับช่อง BewPakorn เราจะรวมพลังกับพี่เอกนะครับแล้วก็ไปดูกันว่าทีมของเราเนี่ยจะไปได้กี่ wave นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า BewPakorn รวมพลังกับ Aekza Junior จะไปได้กี่ wave แล้วทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไมค์คุยกับพี่เอกก่อนแล้วกันว่าจะใช้ตัวอะไรกันดีนะโอเคพี่เอกใครจะ buff พี่
พี่บับก็ได้
มีคน buff ว่ะงั้นผมต้องหยุดเวลาหรอ
ก็แล้วแต่เดี๋ยวพี่จะจัดตัวหนึ่งแต่ดูก่อนว่ามันเหลืออะไร
เนี่ยผมไม่ได้ลงไอ้นี่มานานแล้ววะเขาใช้มีฮอกกันอยู่ป่ะพี่หรือว่าเขาใช้ไอ้นี่กันละ
มีฮอกโกคูก็เลือกเอาเพราะมันก็ดีกว่า
โกคูบูละ มีฮอกดีกว่าใช่ไหม
พี่จะใช้โกคูไงจะได้ไปซ้ำกัน
เขาใช้โกโจ6ดาวหรือว่า5ดาวพี่
6 ดาวขายได้แต่ว่าเงินต้องเยอะนะ
วะถ้าผมเอา6ดาวไปผมต้องเอาบูมาไปด้วย
ก็น่าจะตั้งได้อยู่มั้ง
ได้แหละเอา6 ดาวไปเลยตัว
ช่วยกันช่วยกัน
damage แล้วก็ เอาทั้งหนวดดำทั้งอิจิโกะหรือว่ายังไงพี่
พี่เอาอิจิโกะไปอะ
โอเคเดี๋ยวเอาหนวดดำไปด้วยเนาะถ้าอิจิโกะคนเดียวมันเอาไม่อยู่ใช่ไหมพี่
ไม่เราต้องการกี่ wave อะ
วะ
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปได้เท่าไหร่เนี่ย
เอาหนวดดำไปด้วยแหละก็คือก็ได้แหละให้เด็กรู้ว่าสองช่องเรามันจะเป็นยังไงเมื่อรวมพลังกันแล้วมันจะเป็นยังไง
เขาไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไต่แล้วเลยไม่รู้ว่า
ใช่ผมเหมือนกันอ่ะผมห่างการไต่แบบไต่สดๆเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนกัน รอเหรอวะรอเขาก็ใช้กันนะผมจะมีโกโจตัว damage มีฮอกแล้วก็หนวดดำแล้วก็รอแล้วก็บูมาแล้วก็
โอเคมีอยู่เวลาใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอาไป2
ผมเอาโกโจไปอยู่นะ
ตัวเลยนี่มีฮอกกับ
พี่เอกเล่น damage ก็ได้
มีโกคูมีสปีดเออร์วินอิจิโกะบูมามีฮอกเซตนี้แจ่มอยู่
หารอไม่เจอ ผมว่าน่าจะ90กว่าอยู่นะจากรายชื่อตัวละครเปลี่ยนออฟไหม
แต่ถ้าจะเอาเยอะมันต้องหยุด skip wave ไงซึ่งเราไม่ต้องหยุดหรอกเรา
ใช่ใช่ผมไม่หยุดละมันนานไปอ่ะ
auto เราก็ไปตาม
มันจริงจังเกินอ่ะ
เราก็ไปถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ
ใช่
เอาละ
แป๊บนึงนะพี่หาออฟอยู่ไหนวะพี่เอกว่าเราจะไปได้กี่ wave
ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่นนานแล้ว
ว่านะสัก90 95เป็นไปได้ป่ะ
ปกติเคยโซโล่ไงโซโล่มันได้ประมาณ82 83แบบ auto นะแต่2คนไม่เคย
ผมโซโล่ทำคลิ
อันนี้ก็คือครั้งแรกถ้าดูโอครั้งแรก
ป โอเคเราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ขอวางตังแป๊บพี่ใครจะวางต้นเกมอ่ะพี่ของพี่มีตัวอะไรบ้างเฮ้ยผม
ได้พี่วางต้นเกมได้
สามารถ ผมใช้รอได้นะ
เดี๋ยวเราจะเล่น ทางอยากเล่นตรงไหนทางตรงนี้หรือว่าด้านบน
พี่เอกว่าตรงไหนดีอะตรงไหนคู่ผมว่า
ให้เลือก
ทั้งคู่ไหมแล้วก็ buff ตรงกลาง
รับยากนะ
เหรอ
เพราะตัวเราเยอะ
เอาพี่เอกว่าตรงไหนดีอะถ้าตรงนี้มันจะถึงมุมนี้ป่ะล่ะพี่เนี่ยมุมเนี้ย
ถ้าตรงเนี้ยดี
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยดี
น่าจะตรงกลางแหละถ้างั้น
เออวินมันต้องวางตรงไหนวะตรงนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค วางนี้ได้พอดีอันนี้ครั้งแรกเนี่ยดูโอปกติจะลง4คนเนี่ยส่วนมากก็ลงกับน้องๆอะไรแต่ดูโอไม่รู้จะถึง wave อะไรไม่เคยลงเลยลงส่วนมาก extreme 70 wave อะไรเงี้ย
อ๋อก็คือแบบเก็บตัว
พอละ
EXP อะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวแบกให้
ไม่มีอะไรทำก็ขับเรือเล่นแล้วกัน
ก็ไปเล่น Valorant เจอเลดด้วย เลดเดมอน
อันนี้คือแบบสุ่มเจอกันเหรอ
เออเจอตั้งหลายรอบ 2-3 รอบพี่เอกป่ะครับนี่พูดในไมค์
เย่มันพิมพ์เหรอ
พูดในไมค์
เย่
มันพูดไมค์ได้
เฉลือตอนนี้ผ่านไปอย่างง่ายดายโดโกคูของพี่เอกตอนนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยพี่เอกจัดการแล้วก็หาตังค์ชิวๆไป
ยืนเฉยๆยืนหล่อเฉยๆยืนหล่อเฉยๆเลยปั๊มตังค์
ขี่แมรี่ชิวๆใช่เหรอ
เดี๋ยวใช้ step ที่เรียนมาทั้งหมดในการลงด่านนี้
อุ้ยผมต้องกดรอด้วยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปกด wave ไกลๆดู1 ถึง 70อ่ะชิวๆเลยอาบน้ำกินข้าวรอ
วางคนละ2ตัวก็พอแล้วคนละตัวเนี่ยก็ยาวแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บตังค์มาได้ทั้งหมด2 ล้านนะครับซึ่งตอนนี้พี่เอก <laughs> พี่เอกวางตัวไปโคตรเยอะผมยังไม่ได้วางอะไรเลย
ยังไม่ได้อัพเลยเลย
เดี๋ยว ขอวางตัวช่วยพี่เอกหน่อยละกัน
วางขู่ วางขู่เฉย
ผมต้องวางไว้ตรงไหนพี่ข้างบนต่อขึ้นมาหรือว่าข้างๆดี
นี่แหละไอ้พื้นที่ข้างบนเนี้ยคือพื้นที่ของเราเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยอย่าเกินสับปะรดนะวางไปเลย วางได้ตอนนี้วางวางไกด์ได้
นี่ปะ ผมอัพเลยนะพี่อัพให้สุดเลย
อัพเลย
ปล่อยไปยาวๆจะได้แบบไม่ต้องมากดดันอัพสุดแล้วก็จบไปเลย
เดี๋ยวลองไกด์ โอเคลองวางอันนี้ไปละสบายลองวางเออร์วินไปละมันก็จะได้
ไหม
buff ที่เดียวไงถ้าอยู่ในสับปะรดจะได้หมดเลย
ของพี่ใส่ออฟวงให้ใครอะ
ระยะเหรอมีฮอก
ผมใส่ระยะให้หนวดดำเอาแบบไม่หลุดชัวร์ๆเฮ้ยมีเหตุผลของการวางเออร์วิน3ตัวป่ะพี่เอ้ย6 ตัวป่ะ
ไม่ วางผิดไอ้นี่ไม่ใช้ไอ้ตรงนี้ไม่ใช้
นึกว่าเป็นแท็กติกใหม่
วางผิดมันไม่ถึงไงกำลังพอดีอันนี้คือคุมทั้ง map อะวางตรงนี้มันคุมทั้ง map
แสดงว่าตังค์พี่เอกก็ไม่พอ
มันจะพอที่ wave 75 wave 75นี่คือไอ้โกคูบูเนี่ยจะ max ทั้งหมดแล้วประมาณนั้น
แล้วพี่ก็ต้องวางมีฮอกต่อ
เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วยัดเข้าไป
ดีแล้วพอดีเลยผมมีตัว damage 1ตัวแล้วก็ผมจะได้ใช้โกโจวางมีฮอกตัวที่2ลงไปแรกๆก็คงไม่มีอะไรชิวๆไปแล้วก็ค่อยว่ากันช่วงที่มันตึงๆเลยละกันโอเคทุกคนตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมด8ล้านนะครับซึ่งเดี๋ยวดูตัวพี่เอกกัน <laughs> อัพได้กี่ตัวแล้วเนี่ย4ตัวตัน 5ตัว
หนึ่ง สี่
5แล้ววางมีฮอก
ไกลละ
ต่อเลยดีกว่าคือพี่เคยคำนวณมาเลยใช่ไหมคือมายาตันตอน 75 หรอ
ไม่ได้คำนวณขนาดนั้นคือเล่นบ่อยจนรู้แล้วไม่ได้คำนวณละเอียดค่ะมันจะประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
โดยประมาณ 5มาแล้วทำไมผมเพิ่งวางได้แค่นี้วะ
ใช้เงินเท่ากันนะ2.5 ล้าน
เชลลูพลังสีเขียวกับพลังสีฟ้าว่ะ
รวมพลังพิทักษ์โลก
มันจะมีคนทายถูกป่ะว่าเราจะไปได้กี่ wave แต่คนที่แบบเล่นดูโอ2คนกับเพื่อนบ่อยเนี่ยอาจจะทายถูกแต่ว่าปัญหาคือเราไม่ skip ไงเราจะยาวๆไป
ถ้าโซโล่อ่ะ80อ่ะ81อ่ะได้ตึงเลยตึงแล้ว
ผมเคยโซโล่ถ้าจำไม่ผิด88
auto skip อ่ะ
ใช่ auto ผมต้องวางหนวดดำตรงไหนเดียวพี่
ก็
ปกติผมวางเนี้ย
ได้วางที่ถนัดคอนโดได้หมดแหละ มันไม่หลุดหรอกสองคนนี่หลุดยาก
โอเคทุกคนตอนนี้เราจะเริ่มวางอิจิโกะแล้วก็หนวดดำกันแล้วนะครับผมนี่วางลงไปเลย
วางไปเลยละกัน
เน้นหนวดดำก่อนตัวแอร์เอาอยู่เหรอพี่
อยู่
ผมไม่รู้นะ
ไม่อยู่ก็
มาจริงๆมาทั้งสองตัวขนาดนี้แม่งควรจะต้องอยู่แล้วแหละ
ผมพี่ซ้อนสามมาเลยอะ
โคตรเอา
ไม่ติดหนึ่งก็ติดสองไม่ติดสองก็ติดสาม
งานนี้เราต้องชนะเท่านั้น
แบบนี้ไม่มีชนะดิมีแต่แพ้ชนะคืออะไรเฮ้ยมันเริ่ม
เราต้องไปได้ไกลที่สุด
buff wave อะไรวะ70หรือเปล่า
ผมว่าถ้ามอนมันยังไม่ตายมันก็ไม่ต้องบัฟก็ได้พี่เอ้ยไม่ใช่ดิถ้ามอนมันยังตายอยู่
เดี๋ยวรอมันไหล ไหลๆนะเดี๋ยวรอไหลๆเริ่ม peak แล้วตอนนี้เริ่ม peak แล้ว
หนวดดำยังวางไม่ครบเลยไปข้างหน้าอีกดีกว่ารวมด้วยช่วยกัน
อ่าน damage ไปด้วยก็ได้นะตอน
โอเคพี่
เอาอะไรเลยเอาอะไร
ผมเหลือมีฮอกตัวสุดท้ายแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนกลัวจะต้องวางรอละวางรอแล้วครับตอนนี้72วางรอไว้ตรงนี้เลยละกันเอาไว้กดตัวไหนที่มันวิ่งเลยไปจะได้เรียกกวักมือเรียกมันกลับมา
ตันนะ พี่ buff แล้วนะ
จัดไปฮะปั๊บปุ๊บน่าจะดันมอนกลับไปแล้ว
เริ่มไม่ไหวละ
damage แต่ละตัวตอนนี้ก็อยู่ที่อุ้ยทำไมโกคู damage มันเยอะกว่ามีฮอกวะ
อ้าว ทรงพลัง
แต่ว่าวง AOE มีฮอกรู้สึกว่ามันจะคุ้มกว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็น้
วางรอเฮ้ยไม่ได้เอาฟันนี่มาวะลืมว่าเดี๋ยวมันจะดูตึงเกินไปดีโอก็ไม่มีไม่เป็นไรพี่เชื่อมือโกโจผมบอกเลยโกโจผมมันนอนหนึ่ง
ำหยุดเวลาสบายอยู่แล้วเงินเยอะ
เงินเยอะมากตอนนี้หมดแล้วหมดภาระหนี้สินแล้วตอนนี้มีฮอกก็ตันหมดแล้ว
พี่ก็จะไปมีฮอกต่ออีกตัว
ของพี่เองไม่มีตัวอะไรที่ต้องเปลืองตังค์เลยใช่ปะก็คือมีแค่มีฮอก
ใช่หมดละ
เหลือแค่หยุดเวลาซึ่งตังในการหยุดเวลาก็แบบเหลือๆครับตอนนี้ครับ
นี่ไงเห็นไหมนำละ damage มีฮอกมัน
ว่ะ
แจ่มกว่า damage มันน้อยกว่านะแต่ว่ามันแจ่มกว่า
โกโจผมเอามาไว้เลขหนึ่งเลยเตรียมหยุดเวลาเลยเฮ้ยตัวแอร์ทำไมมึงวิ่งยาวอย่างวะนะหยุดไว้สักหน่อยดีไหมเนี่ยขายวางได้รัวๆฮะมุง
ต้องหยุดมัน ดูแค่ตัวแอร์ถ้ามันแบบมีอาการก็หยุดเลย
มันจะมีตัวแอร์มาอีกรอบเฮ้ยตอนเว็บไหนวะพี่
น่าจะ80กว่า
ชิวๆอะครับน้องๆโอ้โหเลือดแม่ง 100M แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะต้องไป90 90แน่นวน
เล่นไปเล่นมา102นี่ฮาเลยนะ
เฮ้ย
โนหนึ่งเลยนะบอกเลย
ติดกระดานบอร์ดที่ฮาเลยนะก็แบบจากจะเอา story 2ช่องกลายเป็นแบบโนหนึ่งไปเลยเฮ้ยต้องหยุดเวลาแล้วอ่ะหยุดสักหน่อยเราจะไปได้ไกลๆเราจะไปได้ไกลๆเพราะว่ายังไงตอนนี้ตังค์ผมก็เหลือๆอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาพี่ไป100เองพี่เอกพี่ไม่ต้องห่วง
อยากเห็นเลขสามหลัก
พี่เอกบอก อยากเห็นเลข3หลักจริงนะพี่เอกผมขอหยุดเวลาแบบเต็มที่นะ
จัดเลยมีเท่าไหร่ใส่ไปเลย
Whatever the choose วอเอเอเอวอเอเอเอหยุดเวลาแบบวอเอเอครับตอนนี้เว็บ80ก็ยังชิว
เอ้ยนักวิ่ง
เฮ้ยนี่ไปไหนไม่ได้หรอก
ตัวแรง
หยุดไว้หนูใจเอ้ยเชี่ยหยุดเวลาไม่ติดอะไรกันครับเนี่ยติดก่อน เฮ้ยทำไมบางตัวมันหยุดเวลาไม่ติดวะเนี่ยหยุดก่อนใจเย็นๆค่อยๆคุยกลางโหแม่งไม่หันตีตัวนี้เลยวะมันมาติดอยู่กับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัววิ่งข้างหน้าหนึ่งตัวเนี่ย
จัดไป ตึงว่ะเริ่มตึงว่ะ เชี่ยตึงจัดแปดเดทก็ตึงแล้วเหรอ
อะไรกันครับเนี่ยอุ้ย82เลยแต่ผมว่า90ไปปลายๆอ่ะดูทรงละ
90 ปลายๆยากอยู่นะ
ว่า จะถึงป่าวะ เฮ้ยผมยังมีรอพี่อย่าลืมบอกผมกดรอนะ
เออรอ
รอต้องมาอุ้ยมอนตายว่ะไม่รู้จะตัดคลิปยังไงเลยตอนเนี้ยดูยาวๆไปแล้วกันว่าพลังของบิวกรแล้วก็พี่เอกซ่าเนี่ยจะเป็นยังไงความตึงของเราในวันนี้
น้องๆบอก 90 เป้าหมายของเราอะไรอะ90อ่ะ
90ก็ได้พี่เพราะ
แต่ยากนะ90 นี่เป็นแบบ
ผมเล่นคนเดียวผมยังไม่ถึง90เลยอยากไปถึงเหมือนกัน
ยากจัดเลย 90
ยืมพลังของคุณเอกมาเราต้อง
มัน auto skip ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะแบบ
ถ้าเราไม่ auto เราจะไปได้เยอะจริงเว้ยทุกคนเรา auto skip ไงเราจะเล่นแบบปกติ
ปกติที่เขาไม่เล่นกันเอ้ย damage จะ1ทีแล้วนะทำเป็นเล่น
ลอยกลับไปพวกมึงอ่ะลอยกลับไปพวกมึงอ่ะแล้วก็หยุดเวลาซะเฮ้ยผมควรจะต้องเอามันกลับไปทุกตัวเลยวะ
ยังไงก็ได้ตอนนี้
นี่เอาแบบนี้ฟึบ
<laughs>
ฟึบ ฟึบ เอา ทำไมมัน ไม่ถอยกันนะ เฮ้ยนี่ไงถอยกันหมดละ นี่นี่มาดิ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 
ขายทันป่ะ
มาดิ85แล้วอ่ะมาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะนี่มาดิมาดิ
เอาเรื่องอยู่
เฮ้ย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 มึงใจเย็นดิ จะรีบสิจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนอยู่คุยกันก่อนสิโหยตัววิ่งแม่งโคตรไวเลยพี่ฟริงผมว่าผมต้องหยุดแบบนี้ว่ะ
ปรับอะไรหรือเปล่าวะ
หยุดกลุ่มแรกหยุดกลุ่มแรกให้กลุ่ม2มันมา
ไป90ให้โล่งใจก่อน
ใช่ ตอนนี้ความหวังของเรานั่นก็คือ90เวฟแต่ผมว่าผมทันว่ะ
เอ้ย damage เราจะ1 ทีแล้วนะ
เพราะเราทำได้ว่ะเฮ้ยพี่เอกมันหลุดมีตัวหลุดมีตัวหลุดเชี่ยหลุดได้ไงอ่ะ
ไม่ลดไม่ลด น่าเป็นโคนเหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่
น่าเป็นโคน
เชี่ยละ
ไม่งั้นมันไม่วิ่งงาน
เชี่ยละกูจะ90ไปเนี่ยกูจะ90ไปเนี่ยโอ้โหยน่าจะทันอยู่พี่น่าจะทันอยู่
ตายตายตายทันทันทัน
ต้องหยุดเวลา2ฝั่งแล้วอย่างงี้
มันน่าจะเป็นโคนอ่ะบางทีโคนมันไปแตกเฮ้ยมีฮอกแม็ก2ตัวละ
ตาย 88แล้วครับทุกคนการรวมพลังของเราหยุดไปโหพวกนี้แม่งมีโอกาสตายปะเนี่ย เลือดบีเลยเหรอ
เลือดโคตรเยอะอะ
2 2 3 บีเลยเหรอจะหยุดยังไงก่อนตอนนี้จะสู้กับพวกมันยังไงเที่ยตัวแอร์เข้ามาอีกแล้วตัวโคนเข้ามา 88 แล้วครับมุง
เลือดมันเยอะจริง มุงเมงแม่ง มุงเมงมันเลือดเยอะจังวะเอาละแอร์ก็มา
เอือ 90 ต้องมาผมว่า90มาแล้วพี่มาแน่นอนอะแต่ว่าจะ 90 เท่าไหร่แหละตอนเนี้ย
89แล้ว 89 แล้ว เฮ้ยมีตัววิ่งเร็ว โอ้ถ้ามี
ตีตายให้กูหน่อย
ถ้ามีนะวาเลนไทน์นะ
ใช่พี่ถ้ามีอ่ะ
จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กไว้อยู่อ่ะ
จะ ต่อชีวิตเราได้อีกสักนิดนึงอ่ะ
หนึ่ง wave
นี่แล้วก็เอารอสักหน่อยวะรอพวกนี้ยังไม่ได้โดนกดเลยโอ๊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 ยหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อนก่อนจะรอต้องหยุดเวลาก่อนลูกโอ้โหเชี่ยโคตร90 แล้วเอื้อเอื้อเอื้อ 92ก็เป็นไปได้พี่
90 แล้ว 90 แล้ว 92 ไป 92นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะอ้าวไอตัวนั้นวิ่งไป
เผลอเฮ้ยเชี่ยพี่เอกมันหลุดพี่เอกมันหลุด
มันวิ่งไปไงวะ
ทำไงวะน้าไอ้เชี่ยมันมาไงอะตัวโคนแตกเหรอวะ
ควรเหรอ โคตรแตก
โอ้พี่เอกอะไรวะเนี่ย
91ว่ะ
91ไว้เฮ้ย92 ได้ไหม
เฮ้ยถือว่าดี
92ได้ไหม โอ้ยเอาหนวดดำมาก็ไม่ทันแล้วตอนนี้
92 ได้ไหม เออมันต้องเอามาสโลว์อะ
ยิงหนวดดำไม่โดนแล้วโอ้โหเรียบร้อย91เฉย โอ้อยากได้น้อยก็ได้ 90แล้ว
ไม่สูง 91 ก็ได้
แต่มันหลุดได้ไงวะโหแต่ damage เยอะมากครับ 200B กับ 140B ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่แย่มาก
43 สรุปก็คือมีฮอกแรงกว่าโกคูนะครับคุณผู้ชม
ใช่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 มันได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยพี่เอกมีโกคู
โกคูแม็
ครบ
กทุกอย่าง
ผมมีฮอกครบแล้วพี่เอกก็วางมีฮอกเพิ่มด้วยนะแต่ว่า damage ผมเยอะกว่าก็แสดงว่ามีฮอกอโนหนึ่งอะเอาง่ายๆ
โนหนึ่ง
โอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรวมพลังของผมและพี่ Aekza Jonior นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักช่องพี่เอกว่าไม่มีอ่ะเพราะว่าพี่เอกเป็นคนติดตามเยอะกว่า <laughs> ก็ไปกดติดตามได้นะครับที่ช่อง Aekza Jonior นะครับแล้วก็ใครที่เป็น FC พี่เอกนะครับก็อย่าลืมเมตตาผมด้วยนะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับการรวมพลังของเราไปได้91 wave นะครับก็ที่จริงก็ตั้งเป้าไว้90ใช่ไหมพี่เอก
90 90 90นี่ก็ตึงละ
ไป 90 ไป91ได้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราไม่ได้เอาแบบ funny ไม่ได้อะไรไปเลยแล้วก็แผนเราก็ไม่ได้เตรียมนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วลดด้วยลดด้วยตอน
ใช่ต่างคนต่างไม่ได้ทำเว็บมานานมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งด่ากันแล้วกันพี่เอกจะฝากอะไรกับน้องๆไหมครับฝากคนแบบเด็กพี่เอกก็ติดตามผมก็ได้นะ
จะแพ้ ไปติดตามช่องBewPakornด้วยแล้วกันละครับน้องๆลงคลิปอะไรก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ
ต้องแบบนี้ <laughs> ต้องแบบนี้ แล้วก็พี่เอกเป็นสาย stream นะสำหรับใครที่แบบดูแค่คลิปอะไรเงี้ยใครที่อยากพักผ่อนนะครับไปดู stream ช่องพี่เอกได้โอเคสำหรับวันนี้ก็เราสองคนลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เราจะมีอะไรกันอีกก็คลิปหน้าอาจจะเป็นช่องพี่เอกแหละไปติดตามไว้เราจะไปทำอะไรกันที่ช่องพี่เอกพูดไปแล้วต้องทำนะพี่พูดไปแล้วต้องทำนะ
ได้ ได้หมดอะว่าง
โอเคสำหรับวันนี้ถ้าอยากให้เราทำคลิปร่วมกันอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะจัดให้อีกนะครับทุกคน
เอาสักกี่ไลค์ดิ
เอาสักกี่ไลค์เดียวพี่เอา 2,000 ไลค์ก็พอแล้ว
เอา2,000 ไลค์แล้วกันนะถ้าอยากให้ทำอีก
2,000 ไลค์จัดมาถล่มไลค์มาเลยไปแล้ว
โอเค